สองคนมัดเดียวพอ ยี่สิบบาทค่ะ ไม่แก่ ผักบุ้ง เอาเลยค่ะทุกคนนะจ๊ะ ผักชีอย่างเดียวมีค่ะ
ผักกาดหอมเนี่ยนะปกติเท่าไหร่พี่ราคา ผักกาดหอมปกติเท่าไหร่ฮะ
การหอมมา
ครับ ปกติ ถ้าไม่ใช่ฤดูร้อนเนี่ย
ปกติห้าหกสิบเจ็ดสิบบาท เก้าสิบบาทค่ะ
เอ๊ะกะเหรี่ยงเหรอ จินดาเขียว
ไม่มีวันนี้ไม่มา
นี่กินอะไรนี่จินดาพี่โลเท่าไหร่นี่
จินดา ร้อยยี่สิบบาท กะเหรี่ยงสิบห้าบาท
ขีดนึงเหรอ
ค่ะ
ขีดสิบห้าโลหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยร้อยห้าสิบโอน
นี่พริกอะไรพี่
ค่ะ สี่สิบห้าบาทค่ะ
นี่พริกอะไรพี่นี่
อะไรนะพี่จินเกลือกิโลร้อยหนึ่ง
อะไรนี่
ดอกหอม
ดอกหอมหนึ่งร้อยบาท
วันขึ้นวันลง
อืม
มาแต่ละรอบแต่ราคาไม่เท่ากัน
ผักราชบุรี พี่ สองร้อยห้านะอืม ผักบุ้งสี่สิบเม็ดโลเท่าไหร่ ไอเนี่ย
อันนี้เป็นโลเก้าสิบบาท
อืม มะนาวโลเท่าไหร่พี่ มะนาวมะนาว
มันน่ะโลแปดสิบค่ะ
โลแปดสิบโลเท่าไหร่
โลแปดสิบไงนี่
โลแปดสิบมะนาวอะไรนี่
มันน่ะมันน่ะแป้งพี่จิ
อ๋อแป้งพิจิตรนะบาท นี่พี่ซื้อเท่าไหร่ซื้อกี่มัด
ซื้อสองมัดยี่สิบบาทดูตั้งเยอะอย่างนี้
อืมเยอะอยู่นะ
นี่ถามลูกค้านี่ลูกค้าบอกตั้งเยอะเยอะ
อ่า
ก็แสดงว่าลูกค้าคนนี้อ่ะ พูดตรงไปตรงมา
ครับ
ใช่ยี่สิบบาทเยอะอยู่ได้แล้วโอเคจ้ะ
อืม
ถ้าแม่ค้าอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้
แสดงว่ายังไม่รับได้
จ้า บอกคนรับได้ค่ะ
เท่าไหร่นะผักชีนะ สองร้อยสิบบาทไม่ทราบผักไปจากไหนก็ส่วนใหญ่
ทางแถวภาคกลาง
ภาคกลางนะเอาเท่าไหร่พี่มะนาวมะนาวแป้งพี่ขายอยู่
มันน่ะมันน่ะแป้งนี่เหรอ
อ่า
มันน่ะแป้งนี่หกแปดสิบบาทโลแปดสิบ
แปดสิบ
ค่ะ
โลแปดสิบ
ค่ะโลแปดสิบบาท
อืมแล้วพริกพริกจินดา
พริกนี่ขีดละสิบบาท
สิบขีดละสิบบาทโลละร้อย
ค่ะ ค่ะร้อยร้อย
โลละร้อย ผักชีอ่ะพี่ผักชี
ผักชีนี่ขีดสิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทโลเท่าไหร่
อ๋อผักชีวันนี้วันนี้สองร้อยละขีดยี่สิบบาท
สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้า
ค่ะสองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ผักชีแล้วก็
เพราะว่ามาสองมาสองร้อยกว่าแล้ว
ผักชีแล้วก็ต้นหอมไหมพี่
ต้นหอมขีดสิบบาท
สี่สิบบาทโลละร้อย
ค่ะ
มาจากคนละราคา
อืม
อันนี้เราเอาของตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เราไม่ได้เอาของ
อืม
มาวันนี้มันอาจจะขึ้น
ใช่ไหมใช้
คือเราไม่รู้ราคา
มาส่วนมากเราสั่งมาจาก
ราชบุรี
ราชบุรีหมดเลยเหรอผัก
ใช่เพราะของเข้าวันต่อวัน
อ๋
ถ้าวันนี้ราคามาราคานี้พรุ่งนี้ราคาจะเปลี่ยนไปอีก
อ ทุกช่วงนี้นะจะเปลี่ยนตลอด
อ่ะ มันเปลี่ยนทุกวันแต่ว่าเมื่อวานเราไม่ได้สั่งของ อันนี้เราขายของเมื่อวานอยู่
ถ้า ถ้าเปลี่ยนเหมือนนี้ไปเลย
เขาเรียกผักสลัด แต่ว่าเราเรียกผักกาดหอม
อ๋อโลเท่าไหร่พี่นี่
ร้อยยี่สิบบาท
ปกติอ่ะ
ไม่ปกติ
แล้วถ้าปกติ
ปกติมันหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอง
โอ
หก้สิบเจ็ดสิบแปดสิบอันนี้มันืขึ้นขึ้นหลายบาท
อ ม ที่มันขึ้นเพราะอะไรพี่ว่านี่
ขึ้นเยอะขึ้นทีเดียวสามสี่สิบ
เพราะว่าสาเหตุเพราะที่ขึ้น
ลายยอ <laughs>